ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชม 5 หนังสร้างชื่อของเอ็มม่า สโตน นักแสดงสาวชาวอเมริกันฝีมือดี ที่อายุเพิ่งแตะเลข 3 แบบหมาดๆ และเธอคนนี้เพิ่งมีผลงานใหม่ให้คนทั่วโลกได้ตามดูกันอีกครั้งใน Cruella หนัง live action ฟอร์มยักษ์จากดิสนีย์ ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะไปรู้จักกับ 5 ผลงานสุดดัง สุดปังของเอ็มม่า สโตน อยากจะชวนให้ทุกคนกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับห้องดูหนัง Channel ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ผลงานเรื่อง Easy A Eenie Ranks ผลงานในวัยทีนของเอมม่าในปี 2010 ที่มารับบทเป็นโอลิฟ สาวผู้ถูกเพื่อนในโรงเรียนเมินและมองข้าม จนเธอพยายามหาหนทางให้ทุกคนยอมรับ โดยสร้างเรื่องราวแบบขี้โม้ขี้โม้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นการบอกต่อวีรกรรมความแซ่บเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงของตัวละครโอลิฟนั่นเอง ซึ่งนั่นก็ทำให้ชื่อของโอลิฟนะครับเป็นที่สนใจในโรงเรียน และเธอต้องเปลี่ยนตัวเองให้ fierce ขึ้น แรงขึ้น จนเรื่องนะฮะมันก็จะชักบานปลายขึ้นไปด้วย และมันก็กลายมาเป็นความสนุกความว้าวุ่นให้เราได้ตามกันนั่นเอง ซึ่งเสน่ห์ที่เอมมาสโตนสร้างไว้ให้กับตัวละครโอลิฟก็กลายมาเป็นบันไดสำคัญที่ส่งให้เธอได้พิสูจน์ฝีมือทางการแสดงในเส้นทางของhollywoodอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนั่นก็นำมาสู่เรื่อง The Help ในปี 2011 จากการรับบทเป็นสาวมั่น สู่การสวมวิญญาณเป็นนักเขียน ที่อยากจะตีแผ่เรื่องราวของคนผิวสีที่ถูกกดขี่แทบทุกมิติของชีวิตในสังคมอเมริกาช่วงยุค 60 โดยตัวละครเอกของเรื่องนั่นก็คือตัวละครสกีเตอร์นะครับที่นำแสดงโดยเอมม่าสโตนนี่แหละนะครับซึ่งการแสดงของเธอในเรื่องนี้ก็ดูธรรมชาติจริงใจมากๆนะครับและมันก็ทำให้ message สำคัญที่ผู้กำกับและทีมงานเขียนบทใส่เอาไว้ในตัวละครตัวนี้เนี่ยมันชัดเจนและส่งตรงมาอย่างคนดูแบบทันที ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นเหมือนตัวกลางที่ต้องการจะทำลายกำแพงของชาติพันธุ์ให้ทุกคนและทุกตัวละครในเรื่องเนี่ยมีความเท่าเทียมกันและเคารพในความเป็นมนุษย์นั่นเองแหละครับถือได้ว่าเป็นผลงานเกรด A ของเอมมาสโตนอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาด หรืออีกหนึ่งผลงานที่ส่งให้ชื่อของเธอเป็นที่รู้จักในวงกว้างรวมถึงในไทยเราเองก็ตามนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นการมารับบทเป็นหวานใจของนายปีเตอร์พาร์เกอร์ใน The Amazing Spider-Man ทั้งสองภาค โดยการมารับบทเป็นเกวนสเตซี่นั่นเองเลยครับที่ถึงแม้หนัง Spider-Man ชุดนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ถูกทำมาเป็นไตรภาคก็ตามแต่สิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากก็คือเคมีของคู่พระนางนี่แหละครับระหว่างเอมม่าสโตนกับแอนดรูว์กาฟิลด์ณวันนั้นนะครับที่มันโคตรจะลงตัวเลยและก็ทำให้คนดูเชื่อในความรักของทั้งสองคนนะครับจนอย่างที่เห็นเลยครับว่าในบทสรุปสุดท้ายของ The Amazing Spider-Man ภาคที่ 2 ตัวละครเกวนสเตซี่ก็เป็นตัวละครสำคัญที่ทำให้เรา เสียน้ำตาดราม่ากันข้ามวันข้ามคืนเลยแหละครับ ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าใครที่ดูเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ลืมตัวละครเกวนและการแสดงของเอมม่าสโตนอย่างแน่นอน แต่ที่ถือว่าเป็นจุดพีคที่สุดครั้งหนึ่งในเส้นทางนักแสดงของเอมม่าสโตนก็คงต้องยกให้เรื่องนี้แหละครับ LALALAND ภาพยนตร์โรแมนติก musical ผลงานที่ส่งให้เธอคว้ารางวัลออสการ์กลับบ้านนั่นเอง ในฐานะนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมประจำปี 2017 ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ทำให้เอมม่าสโตนเนี่ยได้โชว์ความสามารถหลายอย่าง ผ่านตัวละครมีอา สาวนักล่าฝันที่อยากจะเป็นนักแสดงเลยครับ แต่โชคชะตาก็กลั่นแกล้งให้มารักกับหนุ่มนักเปียโนที่คลั่งไคล้ในดนตรีแจ๊สณมหานคร LA ซึ่งโมเมนต์ของพระเอกนางเอกในหนังเรื่องนี้ก็มีครบทุกรสชาติของหนังรักจริงๆเลยครับ แต่ที่มันเป็นทีเด็ดก็คงเป็นฉากจบที่มันเจ็บจนจุกเลยแหละครับ หยิบทิชชู่มาซับน้ำตากันไปทั่วหน้าเลยกับการแสดงที่โคตรดู real ของเอมม่าสโตนและไรอันกอสลิงก็ถือได้ว่านี่คือผลงานสร้างชื่ออีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ ที่ควรดูสักครั้งของเอมม่าสโตน และล่าสุดกับการฉีกลุคครั้งสำคัญของเอมม่าสโตนในหนังเรื่องใหม่อย่าง Cruella หนัง live action ที่ได้แรงผลักดันมาจากหนึ่งในแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จที่สุดและขึ้นหิ้งของดิสนีย์อย่าง 101 Dalmatian กับการนำเอาเจ้าแม่แฟชั่นสุดร้ายกาจมาขึ้นจอเงินอีกครั้ง และพาคนดูย้อนไปยังต้นกำเนิดของ Cruella ว่าจากเด็กสาวหัวขบถที่คลั่งไคล้ในแฟชั่น กลายมาเป็นนางพญาตัวท็อปของอาณาจักรดิสนีย์ที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตจัดจ้านทั้งการแต่งตัว ไม่กลัวใครหน้าไหนในกรุงลอนดอน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรับชมการแสดงสุดปังสุดเลิศแบบไม่ซ้ำใครและน่าจดจำยิ่งกว่าครั้งไหนๆของเอมมาสโตนได้แล้ววันนี้ในหนังเรื่อง Cruella ซึ่งณเวลานี้นะครับก็กำลัง on air ผ่านระบบสตรีมมิ่งอย่าง Disney Plus นั่นเองแหละครับ และนี่ก็คือ 5 ผลงานสร้างชื่อของ Emma Stone นะครับ ใครชอบเรื่องไหนกันบ้าง ใส่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ